เวลาหนูตัด ตัดเฉพาะด้านหน้า ตัดอย่างนี้นะคะ หนูต้องตัดเองเลยนะลูก ตัดอย่างนี้เนาะ
ครับ
คือถ้าเล็บเป็นทรง เอ อะค่ะ ส่วนมากมันจะกลายเป็นหนังก้อน
อืม
แล้วคนที่นัดแชทนี่คือคนโน้นเหรอ ที่นัดนัดมาทางเพจอะคือคนนี้เหรอ
ใคร ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
แฟนค่ะ
อ๋อ
แฟนขับรถมาแล้วก็ไปเอาต้นไม้ค่ะ
อ๋อ อ่า อันนี้ถ้าเกิดบวมอย่างเงี้ยก้อนหนัง มันดูเหมือนจะไม่มีอะไร อันนี้หนูเจ็บไหม
ครับ
เจ็บเหรอลูก
ไม่ไม่ค่อยเจ็บ
เอาก่อนนะ
ไม่เจ็บครับ
อันนี้ไม่มี แต่อันนี้มี อันนี้หนูเจ็บบ้างไหมนิดนิดไหม
ใช่เจ็บมือครับ
นิดนึงลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม นิดนึงนะคะลูก โอเค โล่งไหม
โล่งครับ อืม อืม
อ่ะ หนูลองแตะเอง แตะดู โหเขากลัวมากเลยเนาะ โล่งไหม
โล่งครับ
จริง
โล่ง